ไปดูการแข่งขันกีฬาที่อำเภอด่านขุนทดกันบ้างนะคะ ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่บ้านวังโป่ง ตำบลบ้านเก่า อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดการแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งครับ ครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านวังโป่ง ตำบลบ้านเก่า อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งคัพครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กีฬาสร้างคน คนสร้างมิตรภาพ โดยได้มีนางนงนุชเกียรติขุนทด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก บ้านวังโป่ง นายสมยศเกงขุนทด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านวังโป่งเหนือ นายประมุขหมอกขุนทดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม บ้านวังโป่งบูรพา และคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มเยาวชน ที่ได้ร่วมกับทางผู้นำชุมชนทุกภาคส่วนร่วมกันจัดการแข่งขันในครั้งนี้ขึ้นมาค่ะ โดยการแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งคัพ ได้จัดการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วนะคะ สำหรับทุนจัดการแข่งขันกีฬาก็ได้มาจากทางกลุ่ม ได้บริหารจัดการ ได้ค่าบำรุงในแต่ละปี แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากห้างร้าน พ่อค้าประชาชน ที่รักในกีฬา ร่วมกันจัดการแข่งขันขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะก็มีการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกัน ได้แก่ฟุตบอลชาย ทีมชนะเลิศก็ได้แก่ทีมบ้านกุดนางทอหูก ฟุตบอลอาวุโสทีมชนะเลิศได้แก่ทีมวังโป่งอินดี้ และกีฬาวอลเลย์บอลประเภททีมหญิงทีมชนะเลิศได้แก่ทีมบ้านกลาง กีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด เอ่อ สิบสี่ ปี ประเภททีมหญิง ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา และกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ประเภททีมชาย ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนกีฬาร้อยเอ็ดค่ะ ทั้งนี้นะคะ การแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งคัพครั้งที่ สามสิบ จัดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด และเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในชุมชนค่ะ